ครู่นี้มีเรื่องราวของช้างที่ปางช้างแม่สานะครับแถวเชียงใหม่นะฮะ
อันนั้นคือช้างเลี้ยง
ช้างเลี้ยงครับแต่ว่าโอ้โหช้างป่านี่ก็ตอนนี้ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับเพราะว่าชาวบ้านแถวนครราชสีมานะครับตำบลวังหมีนะฮะวังน้ำเขียวนี่เดือดร้อนครับ
อืม อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานฮะก็มีหน้าที่ครับ ลาดตระเวนคอยสกัด ช้างครับ เพราะว่าตอนนี้ช้างออก อารวาสนะครับมากินพืชไร่ของชาวบ้าน นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนาะ
ออกลาดตระเวนทั้งวันทั้งคืนนะครับ
เออ
เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆแล้วมันชอบมากลางคืนด้วยสิคุณรัชนีและแล้วครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะโอ้
เจอจริงๆครับเจ้างาเบี่ยงมาแล้วฮะ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
เขาปรากฏตัวบ่อยครั้งบ่อยครั้งครับท่านนะครับงาเบี่ยง
อืมอืม
ขาประจำ ออกหากินผลหมากรากไม้ผลผลิตข้าวโพดของชาวบ้าน
อืม
นะอ้าวเจ้าหน้าที่อุทยานก็ต้องช่วยกันครับ
จะผลักยังไงอ่ะ
พยายามก็กดดันเขาอาจจะ
อ๋อ
ส่งเสียงดัง ยิงปืน
อื
นะครับ
ม
ส่งเสียงให้เขา ค่อยๆกลับเข้าป่าเป็นวิธีการของเขา
อืม อืม
ขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับ กำลังทำงานอยู่นั้นปรากฏว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ว่าเจอช้างป่าออกหากิน ที่สวนผลไม้ของเขาอีกสามจุดครับ จุดละตัวจุดละตัว
โอ้
รวมแล้วสามตัวครับ
โอ้โห
ที่หมู่บ้านสันกำแพงหมู่สิบสอง โอ้ เนี่ยครับก็ทำให้ผลผลิตเสียหายอย่างหนักนะฮะอ้าวเจ้าหน้าที่ก็ต้อง
ตัวเมียเห็นไหม
ตัวเมียตัวเมียตัวผอม
ออกไปทำงานเนี่ยครับ
คู่มันคู่มัน
นี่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 
ส่วนนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
นี่
ไม่ใช่
เฮ้ยหวงตัวเมียจังวะ เฮ้ย เฮ้ย นั่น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  ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย นั่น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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ตัวเมียเห็นไหม
ตัวเมียตัวเมียตัวผอม
อ่าจะได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่บอกตัวเมียตัวเมียนะคะ
นี่นะครับ อื
คือเขาหวงตัวเมียเห็นไหมคะ
ม
ตัวเมียเดินออกหน้า
อื
แล้วเขาหวงค่ะเห็นไหมเขาหันหน้าหันหลังเนี่ยเขาดูว่าใครอย่ามาเข้าใกล้นะแฟนฉัน
ม อืม อืม
เออ แต่ก็ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรนะคะ
ครับ
โอ้ช้างเยอะจริงนะแถววังน้ำเขียวเนี่ยโอ้โหโอ้โหเอาเรื่องอะค่ะเอาเรื่อง
โอ้โห หงุดหงิดหงุดหงิด
เออหวงแฟนหวงแฟนอืม
ประมาณว่านะเอ้ยมายุ่งอะไรอ่ะนุช
ผู้หญิงค่ะ
นุชมายุ่งอะไรอ่ะเขากำลังจีบสาวเฮ้ย
<laughs> นุช นุชคือใครคะ
นุชคือมนุษย์เนี่ยนะครับ
<laughs>
นุชอย่ามายุ่งสิ
อ่า
เเขากำลังเดินจีบสาวเนี่ยโอ้เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ อ่า
อ่า
ถ้าหางช้างเป็นอย่างนี้นะเขาโกรธนะคุณกำภูเนาะ
เอาก็ อืมหงุดหงิดใช่ไหม
เออหงุดหงิดหงุดหงิดโกรธอืม
เขาโกรธนี่คุณรัชนีเป็นคนเข้าใจช้าง
ค่ะค่ะเขาดูช้างให้ดูที่หาง
นะครับ โอ
ดูนางให้ดูที่แม่
้